รวมแล้วหกชิ้นนะครับ
อ่า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทจ่ายเพียง
สวัสดีครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ย้ำเบอร์รอบที่สองครับโทรมาก่อนเลยครับที่ศูนย์
วันนี้เจอกับ ช่าง ซำเหมา
สอง เจ็ด หกหก
วันนี้
แปดแปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอดทามาโดเก้าเก้านะครับโทรมาบอกแค่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรก่อนได้เลยนะครับแล้วก็บอกวันที่สะดวกรับของนะ
ได้ สว่านไร้สายมา นะฮะ พามาให้ ยี่ห้อ iMac
อย่างเช่นเอ้ยสะดวกอยู่บ้านแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
นะฮะ
หรือว่าวันธรรมดาส่งที่ออฟฟิศเท่านั้นนะครับ
บอกว่า
เพราะว่าแอบสามีแอบภรรยาซื้อบอกมาได้หมดเลยครับเราจัดสรรให้หมดครับ
มัน ใส่แล้วติดมั่งไม่ติดมั่ง
และโทรมาที่ศูนย์สอง
ชาร์จก็ไม่ค่อยเข้า
เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้าหรือ
นะฮะ
ไลน์ แอดทามาโดเก้าเก้า นะครับ
โอเค
ก็ต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้สายไม่ว่างแน่นอนนะครับ คนพิมพ์มาให้สายไม่ว่างเนี่ยคือได้สิทธิ์แล้วนะ
เรามาดูกันนะฮะ
ขอให้พิมพ์มาให้ทัน
หัวสว่าน
หนึ่งพันคนแรกของประเทศไทยในวันนี้นะครับ และพนักงานจะโทรกลับภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ
เข้าสุดเลย
และอย่าลืมนะฮะว่าสามารถเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านเนี่ยนะครับค่อยจ่ายเงินแค่
โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นไง
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทไม่มีค่าจัดส่งนะครับ
แต่ก่อน ดูที่แบตเตอรี่ก่อน
สะดวกมากเลย
นะฮะ
ยังไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องส่งเลขบัญชีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
วัดกระแสไฟดูมีไฟออกไหม
ผ่อนชำระได้ด้วยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่ เดือนเมื่อซื้อครบ สามพัน บาท ผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะครับ สี่ เดือนติดนะครับ ก็จะได้คอลลาเจนไปกินเลย หนึ่งล้านมิลลิกรัมนะครับ แปดถึงสิบเดือนนะครับแล้ววันนี้พิเศษสุดๆเราแถมเนี่ยนะครับเป็นกาน้ำสแตนเลสอย่างดีแบบนี้นะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อืมนะฮะ ข้างกล่องข้างก้อนเขียนว่ายี่สิบสี่โวลต์
แถมไปให้ด้วยนะครับ
นะฮะ เราจะมา
บอกเบอร์ครับสุดท้ายนะครับ วันนี้คุณจะได้คอลลาเจน
ที่ยี่สิบ
number one brand Thailand ก่อนจะลดไซส์ราคาเดิมนะครับ
ก็ไม่ได้ ไป
หนึ่งล้านมิลลิกรัม
เลยไป
กินได้ แปดถึงสิบ เดือนจ่ายแค่สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ลองดูฮะ
และแถมกาน้ำฟรี ส่งความสุขถึงหน้าบ้านนะครับ โทรมาให้ทัน หนึ่งพัน สายนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด ทามาโดเก้าเก้า นะครับ และทุกคนนะฮะก็จะได้แก้วนี้ไปนะครับ
ดูนะฮะ
ชงแล้วใสไม่ใส่สีนี่คือคอลลาเจน number one brand Thailand ของเรานั่นเองนะครับ ยังไงโทรมาให้ทันทุกคนนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่โทรทันและเป็น
ยี่สิบจุดสี่
หนึ่งพันสิทธิ์ที่ได้ขายคอลลาเจนไซส์นี้รูปแบบนี้ด้วยนะครับ
ยี่สิบจุดสี่
ถูกต้องค่ะ
อืม
นอกจากจะแสดงความยินดีแล้วนะคะ
นะ
เอาใจช่วยด้วยนะคุณผู้ชม ให้ทุกคนโทรทันเป็นหนึ่งพันสิทธิ์ค่ะต้องรีบโทรนะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจนะคุณผู้ชม
มามั่งไม่มามั่ง
วันนี้รีบเลยศูนย์
อืมเห็นไหม
สองเจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า ค่ะ ต้องขอบคุณมากเลยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ขอบคุณคุณเชนค่ะ
ขอบคุณครับ
นะ
ช่วงนี้กลับเข้าสู่รายการค่ะ
สี่
ดีตรงที่ว่ามีการน้ำร้อนแถมนี่แหละคุณผู้ชมเช้าๆนะคะ
กระแสมาไม่นิ่ง
ได้ชงกาแฟ
เห็นไหมฮะ
ร้อนๆสักแก้วหนึ่ง แล้วใช้สูตรเดียวกับคุณพ่อพี่เชน
ครับ
ชงกาแฟเติมคอลลาเจนแล้วก็ดื่มไปพร้อมๆกันค่ะ
กระแสไม่นิ่งออกมั่งไม่ออกมั่ง
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราส่งท้ายพาไปดูความน่ารักของน้องๆจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันหน่อยวันนี้วันหยุดยาวด้วยนะคะใครแวะไปก็แวะไปชมความน่ารักของน้องๆกันได้ติดตามพร้อมกันเลยส่วนวันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเวลาเดิมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค เราลองดูแบตกัน เดี๋ยวหาไขควงแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาแล้วเรามาแกะกัน เอาสี่ตัว โอเค
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เรามาแกะดูพร้อมกันนะครับ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
อืม ละ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ นะฮะ อืมเป็นกด นี่
ชุมชนต้องเที่ยวโดยธกสสัปดาห์นี้จะพาทุกคนไปเที่ยวชุมชนไทยเที่ยวสนุกทุกวัยครบรสยิ่งกว่าเดิม
อืม
กับทริปท่องเที่ยว
อืม
สาม วัน สองคืน
โอเค
ที่ชุมชนบ้านร่องไฮอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ
แกะดูต่อ อืม
ชุมชนเล็กๆริมกว้านพะเยา
ด้านล่างก็ไม่มีอะไร
ที่ทุกคนจะได้สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนแบบชาวล้านนาตะวันออก
เห็นไหมฮะฐาน
ทั้งการทำเกษตรอินทรีย์ และการตีมีดแบบโบราณ ที่ทำสืบทอดกันมายาวนานกว่า
หลุดลอก
หนึ่งร้อย ปี พร้อมกิจกรรมท่องเที่ยวอีกมากมาย ไปล่องเรือชมบัวแดงแล้วแวะไหว้พระวัดกลางน้ำ และพลาดไม่ได้นะคะกับการช็อปผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น
อืม
กินเมนูเด็ดของชุมชน รับรองว่าทริปนี้เนี่ยม่วนอกม่วนใจแน่นอนเจ้า
โอเค เราจะมาเปลี่ยนแบตกัน เดี๋ยวตรงนี้ออกด้วย เพราะแบตบางตัวถ้ามานานอาจจะใช้ไม่ได้ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะลองมาเปลี่ยนแบตกัน แต่ว่ากระแสจะเป็นยังไงสว่านจะใช้ได้ไหม โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนแบตกัน แป๊บหนึ่ง
มาสนับสนุนที่เรียบร้อยไม่อย่างนั้นคนไทยจะไม่ได้มาเที่ยวที่นี่หรอกใช่ไหมต้องพูดคำนี้ว่าธกสนี่เป็นมากกว่าธนาคารนะคะเพื่อสร้างความยั่งยืนของภาคเกษตรไทยค่ะ
อ่ะมาเจอต่อครับ จากไป เปลี่ยนแบตมา นะฮะ นี่ แบตก้อนใหม่ ตรงนี้เป็นสีฟ้า ก้อนเก่าจะเป็นตัวนี้ ก้อนนี้ มันใช้ได้เกือบหมดมีบางตัวที่ว่า กระแสต่ำใช้ไม่เข้านะฮะ เออซื้อก้อนใหม่มา ซื้อมาก้อนละแปดสิบบาท นะฮะ โอเค
แต่ดีมากคุณผู้ชมอยากจะให้มาเห็นกับตาตัวเองเพราะว่าผ่านภาพผ่านกล้องไปก็ไม่สวยเท่าของจริง
แล้วอีกอย่างหนึ่งดูนะฮะ นี่ตรงรอยนี้ มาเชื่อม ที่มาจากโรงงานมันจะเป็นรอยอาร์ค เขาอาร์คมา ทำให้เราทำยาก หรือว่าค่อยๆแกะออกใช้คัตเตอร์ แงะแงะแงะแซะแซะ แล้วก็ตะกั่วแต้ม ตะกั่วเชื่อมเอาไว้ นะฮะ แล้วก็เชื่อมไม่หนา ถ้าเชื่อมหนามากมันจะจะไง จะเข้ามาในกรอบนี้ไม่ได้กรอบมันพอดี นะฮะ โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้ว ซื้อมาก้อนแปดสิบ ห้าก้อนสี่ร้อย แบตตัวนี้ ของ iMac เคยถามไปร้านค้าใน Lazada มีขายนะฮะอะไร
ภูมิใจนะครับ
แต่ก้อนหนึ่งพันกว่าบาทพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
ภายในของธกสเองหรือส่วนงานภายนอก
นะฮะ เลย
ได้มีโอกาสมาทำกิจกรรม
ถามลูกค้าดูจะสั่งใหม่หรือจะเอาใหม่
หรือมาดู
แกบอกซ่อมเอาก็ได้
พะเยานะครับ
ได้ผมก็ซ่อมให้ลองดู
วิวกว้าน
เรามาประกอบดูกันครับเป็นไง นะ
สุดยอดแล้วเมนูที่แปลกที่สุดตอนนี้ก็คือฮังเลปลาครับ
นะตอนนี้ก็ประกอบแบตเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อืมนะ ก้อนสีม่วง อันเก่าเป็น ก้อนสีน้ำเงินนะฮะ เป็นว่าอะไร อืม นะฮะโอเคเราลองดูกัน ซ้ายขวา นะฮะสว่านพวกนี้ ส่วนมากตัวสว่านไม่มีปัญหานะจะอยู่ที่แบต บางทีแบตอาจจะไม่เสียก็ได้ นะฮะแต่บางทีอาจจะเป็น เพราะ แผงวงจรแผงวงจรนี้จะหนักลองดูนิดนึงแต่บางทีอาจจะแบบ ที่ใส่เสียบปั๊บติดมั่งไม่ติดมั่งชาร์จเข้ามั่งไม่ใช่มั่ง เวลาเสียบชาร์จปั๊บแล้วก็ไฟขึ้นเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดง เดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงเงี้ยลองคนมาดูนะฮะ ตรงที่เขา เออ อาร์คกับแผ่น โลหะที่เขาอาร์คกับฐานไว้ อาจจะมีบางอันที่หลุด นะฮะเคยเจอเคยเจอ อันที่หลุด เลยทำให้ไฟเข้าไม่สม่ำเสมอ บางทีอาจจะหลุดไปเลยนะโอเค แล้วก็ ขอ ขออะไรดี นะถ้าชอบคลิปนี้ก็ให้ อย่าลืมกด subscribe นะฮะกดติดตามช่องของช่างซำเหมาไว้ด้วย นะฮะ ตามกันไปนานๆถึงนานๆผมจะลงคลิป แต่ว่าช่วงนี้โควิด นะฮะ
เป็นคนลำพูนเจ้าชีวิตโตมากับสวนลำไยค่ะปีไหนนะคะลำไยออกมาเยอะคนรุ่นแม่เขาก็มารวมตัวกันเพื่อจะมาแปรรูปแต่ว่ามันก็ได้ราคานิดเดียวเองค่ะ
ก็ไม่ค่อยมีงาน พากันเงียบๆยังก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันครับ โอเคครับวันนี้ สวัสดีครับ